อู้ ไข่คือกอคือลำใหญ่แต่ว่า
ตะไคร้แบบอ้วน ครับผม ก่อนอื่นก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ เนี่ย ไก่สับมาแล้ว มึงครับเนื้อไก่แข็งๆเลย เอ้ย หมากัดไก่ ตายไปสิบห้า
สิบห้า
สิบห้าตัว ก็เลยได้ มาต้มไก่กินครับ บรรยากาศเถียงนา มึงครับ แดดนี่เอ้ย ร้อนระอุเลย เบิ่ง ต้มไก่โซ่งัว กำลังข้างหม้อครับ เบิ่งสิเอาบรรยากาศให้เบิ่งรอบๆบ้านสวนครับบ้านสวนเสี่ยขาว นี่เหมือนครับเพิ่นงัวเลี้ยงงัวพุ่นครับฟาร์มไก่เพิ่นไก่ไก่ตีเลยไก่ตีนี่ล่ะไอ้ที่ว่าหมากัดนี่สิบห้าตัวเครียดว่าซั่น เออ เจ้าของเพิ่นมาแล้วครับเสี่ยขาว
เอาหมวกเอาหมวกใหม่คอยความด้วย
เออ นี่ครับบรรยากาศบ้านสวน ฟาร์มไก่ฟาร์มงัวเสี่ยขาว
มองไว้ซื่อๆเลยนะ
เอามือที่จุดเป็นละ มีไฟแท็กที่หาไป
โอ้เฮ้ยเสร็จแล้ว
ผมนนนี่ขี้ดินเลย
บ่อยู่หลัง
มาเบิ่งครับมาเบิ่งหม้อ ข้างหม้อไว้มันบ่มีหยังบังลม มันดังโกกโกกโกกอยู่นี่เนี่ยเอาฝาโอ่งน่ะเพิ่ม
อันตั้งไอ้ผีน่ะตั้งอยู่
นั่นน่ะนั่นสังกะสี เดี๋ยวจัดการให้ตัวนี้เรื่องเครื่องดื่ม อ่ะ เดี๋ยวสิ เบิ่งขั้นตอนการต้มไก่ จักตัวนี่ขาว
สาม
โอ
ตัว้หน่อย
ย ไม่ได้เสียดายบางอย่าง
ตัวละเจ็ดขีด
เนื้อไก่แข็งๆเลย สามตัวเลยครับนี่
เอา
นะ ตำเคียง มีชุดนอนหน้าพร้อม เนี่ย <laughs> ชุดนอนหน้า แบบ ซอฟต์พาวเวอร์ เปลี่ยนหม้อ เขาต้มน้ำให้หลายเด้อเขา
ช่วงขนาดหมด
น้ำ เออน้ำมันได้เสียบวะ เอาตำเคียง เครื่องใส่ยังเนี่ยเสือ
พริกหอม
อืม เอาอันนี้สิแก้ซอย
แรงตำโคก ใส่ใส่หม้อกัน
ได้แล้วมีดเจ้า
พูดมีด มีดอยู่เถียงหน่อยพุ่น
พูด นั่นเอามีตู้ก็ได้ตัว
บีบเลยว่า บีบมันแบบ
อืม เอาเดี๋ยวยกกัน
มาจะใส่ว่ามันจะไปใส่ยังไงคือบริมา
แก่ข้าว
โอ้ อาขวบเลย
ไอ้ ขาว นี่ยังไงนี่หอมหอมขาว กระเทียมใส่เยอะอยู่ป่ะ
โอ้ประมาณคือ อันอยู่
ลองเอาไปเดี๋ยว
ตกบ่เบิดเดะนี่ไก่หลายกว่าหม้อนี่เบิ่งแล้ว
ใส่เครื่องให้หลายไก่บักหลายหนึ่งเบิ่ง
มันบ่เบิดแล้ว
หม้อมันน้อย
โอ้ยมัน
หอมหน่อยมันต้มบ่เบิดหรอก
มันสองโลอยู่บ่ไก่อยู่นี่นี่
ก็บ่ต้องต้มเบิดแล้ว
ประมาณนั้นล่ะเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดสองโลอยู่
อืม
ต้มบ่กินเบิด
เอาไปเสือ
ต้มบ่ได้ซดน้ำนี่นะ
ผมจักตอนสองตอนเนาะ
เอา
อืม
ซดน้ำแซ่บๆ
เดี๋ยวเขาเอ้ยเอาไก่เขาเมือจั่งสิเอาข้าวมา เอาข้าวเจ้านะ บ่บอกแต่เช้ามาข้าวเหนียวไว้
มาครับผม ใส่พริกแกงบัด ไอ้เสียงนี่ต้องมาพากย์เพิ่มครับ พอดีติดลิขสิทธิ์เสียง เสียงเพลง เบิ่งครับน้ำเดือดปุบๆ ในหม้อมีตะไคร้ มีหอมแดง มีบักพริกครับ พริกบ่ต้องใส่หลายครับ ตำหยาบหยาบ อือ พู้นล้างฮอดสาก อือ ใบบักขามใส่เข้าไป ไอ้ สุดท้ายคือใส่ใบมอนครับ ต้มไก่ สิปรุงแล้วครับจั่งใส่ใบมอน ใส่ผักอีตู่ไทยหรือใบกะเพรา ใส่เกลือเข้าไปครับ เพิ่มความนัวนิดหนึ่ง
ไม่ต้องมันอีก
โอ้ยเบิ่งลงหัวกุด พุ่น โอ้พี่พี่
เอาหลังคาไปนั่งลูก
เวลาข้าหยอเลยวะนั่น ยังนั่น อืม
มาใส่ เรื่องสันไทยไหม ไปย่างไงงองเบิดอยู่นี่เพื่อน
โอ้ เฮ้ กลางทง ใส่เนื้อไก่เหรอ
ช่วยปรับโทนสีเหลืองบนผิวพรรณทันทีหลังใช้ เพื่อให้คุณ
เอ้ยหนาบเครื่องหมอเลย เอาหมดเลยบ่
บัว
หลายปวดเลย
ไหนมันปนกันเบิด
เนี่ย มีฝาป่ะครับเสียฝามาเสีย มีฝาที่ไว้
หามาเลยนะถ้ามันมาจังซั่นมันสิบ่ได้จังสิได้ปิดนะ
โอ้ยมึงกี้ว่างันนั่น
สองนะ
เกือบยกหมอต้มไก่ไป ผ่านไปเหรอ ไปน้ำบ่ท่าน อืม เดี๋ยวหมอไอ้เนี่ย ฝาไว้ แจ๋ว
ต้องพึ่งหมอ
เบิดไปหลายเติบละ
เหนียวไอ้สองกับเขา จอหูไหน
ขาขาเวลาขาต้มไก่สุก อืม เยซูเดี๋ยวม่วง มาเบิ่งเอ้ย แบบพุกๆเลยมึง อืม เปื่อยหรือเปล่าเขา
เดี๋ยวแล้วไก่อ่อน
เออ นี่ เอาปรุงบัน ใส่เกลือใส่แล้วเนาะ
น้ำตาล
อืมน้ำตาลมาเลย้
แม่นบ่นำตาล
น้ำตาลน้ำแป้งนัว นี่สูตรเด็ด
จำสูตรแล้วไว้เนี่ย
มันใส่น้ำตาลนี่เอง
แล้วใส่น้ำตาล
เขาใส่น้ำตาล
อืม <laughs> น้ำตาลผงน้ำตาล
เอาสูตรไปสูตรมัน มันยังรสดี รสดีนะรสดีหน่อยนึง
น้ำตาลเป็นแท่งไหน
อืม
แท่งน้อยๆนะ
อืม เอามาคลุกๆเลย อ่า นี่
หยอดนิดหยอดหน่อยเค็มทำตาย
แม่โตโตตัว
จะใส่อีกวะ
โอเคครับมันบ่เข้ม
อ๋อ อืมบ่เข้มบ่นะ อืม ใส่แล้วบ่แป้งนัว
เดี๋ยวแปลงสิงคโปร์
ใส่หลายแซ่บหลาย
เอองา สมุนไพร ในใบม่อน
ใบมันโลนมาละใบมะขามใส่ใบม่อน
ใบม่อน นั่นดิ
เออใบม่อน
เดี๋ยวเก็บใบม่อน
ใส่ใบม่อนก็ได้มื้อนั้นบ้านจานเคก็ใส่ใบม่อนแม่นบ่
อืม
อืม บรรยากาศมันก็บ่ม่วงมีแต่ห่วง เบิ่ง
เอาย่างไปเลย
มีแต่มีแต่งากับหน่วย ดกหลาย กอกไก่
มองหูหลอกเลยโคตรโกรธเลย
นี่บ่
ไปเมื่อ เออ
ผมลองเอาไว้เฮ็ดอันบักม่วงกวนเด้อ หามันสุก เดี๋ยวเอาใบม่อนมาใส่เด็ด บ่มีซ่าบ่มีซ่าใส่ก็ใส่ใบม่อนเอา ชิมเบิ่ง อันไหน
เขาทายอยู่ครับ
อือเอาท่า
ทาเรือเลย
<laughs> บัดเรือบัดพี่ เออ
มันมันเอาไปบ่
เฮ็ดเอง
เย็นเย็น ที่ด่างมัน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 ไม่ติดฝุ่นฝุ่นไงใส่เบิด
ล้างไว้นี่นี่นี่น้ำกินนี่
น้ำ โอ้ ทาง
อืม
ใบไผ่ใส่น้ำ
อืม
เออเอาใบไผ่ใส่น้ำ
ใบกล้วยใส่น้ำ
อืม
<laughs> เอาหยวกกล้วยใส่น้ำ อืม ใส่ใบม่อน ต้มไก่ใบม่อน มันมีสารอ่า อิหยังก็เขาเอิ้นคลอโรฟิลล์ สารสีเขียวแทนแทนซ่า ครับผม
เขาทาก็ใส่ครับ
เอาละเอาละยังใส่ยังแซ่บอ่ะ
สดสดเบิ่งเบิ่ง
เสียสดบ้างเสีย อันนี้ น้ำสิหมดก่อนตอนนี้ดี บ่เชื่อว่าซั่นบ่เชื่อว่าเขาท่าว่าซั่น โอ้ของใหญ่ คือบ่ อืมคือคือเออ
จางอยู่เนาะ
ใส่อันนี้แล้วบ่
จางอยู่หน่อยหนึ่ง
ใส่แป้งนัวแล้วบ่
ใส่เดียว
บ่อ๋อใส่ก่อนหน้านี้แล้ว
กะติเล่าว่าน้ำตาลนั่นนี่ เราบ่ได้ใส่น้ำตาลเด้นั่น
บ่
เออ
หย่อนนิดหย่อนหน่อย
เอาเติมน้ำปลาอีกนิดนึงโอ้ เพิ่นว่าเพิ่นว่าน้ำตาลบ่แม่นตัวนั้นแป้งนัว
เออ
อืม ใบกะเพรา
มันหอมดี
ใบกะเพราปกติปกติ
ตาลมันว่าบ่แม่นน้ำตาล
ปกติมันต้องเป็น ไอ้กะเพรากะเพราอันนั้นปลูกเองเนาะ
เพราะเลี้ยงนี่มันแรง
แม่น
หมดน้ำจะว่าเขายังบ่ออกตัวอย่างผ่านมา
อ้ายว่าตัวนั้นแหล้วมันหอม
โอ้ยหอม
แม่นบ่เนี่ยใบกะเพราครับ
ช่วงหนึ่งมันสิหอม
ใบกะเพรานี่ปรุงได้เลยบ่นี่อืม
ลองปรุงดู
เนี่ย ตัวนี้กับแกล้ม นั่งกับแกล้มทั้งกับข้าวล่ะอยู่นำกัน
ร้านใหญ่น่ะแล้วยังเปิดอยู่บ่เนาะ
วัน
บ่บ่ หรือแกขายเลยรถไปเลย
อิ๋วมันบ่เปิดเปิด
ตอนนั้นตอนนั้นเอาไปส่ง
คือเห็นขายรถ
เอาไปส่งแม่บ้านนั่นน่ะ ได้สองหม้อเลย
ขาย ดาวน์รถนำรถมือสอง
อืม เทน้ำลงขาวเทน้ำลงพอกัน
พอแล้วนะ
เออเทน้ำลงเนี่ยยกหม้อสิ ของแท้เนี่ย
ตอนบ่ต้อง
เอาไปก่อนนั่นล่ะ
เอาน้ำใส่แล้วก็ต้มใหม่อีกเทื่อหนึ่ง
เดี๋ยวตัดต่อมาต่อมาอีกเออ
<laughs>
ของแซ่บ
กึนว่ะ เด็กน้อยกินบ่ได้เด็กน้อยกินบ่ได้
เป็นไต
<laughs> หน้ามึน ผู้เฒ่านี่ตัวกินได้
ผู้เฒ่าเรากินแนวแซ่บ
อื้อของแซ่บ
เออน่าแซ่บนี่
มันอยู่ให้ไงครับ
อืออย่าปวดหัวสิไข้เพิ่น เนี่ยเรียบร้อย คันบ่นัวก็เติม น้ำปลา เอา ต้มไก่แบบบ้านๆนี่ครับต้มไก่ใส่ใบม่อนใส่ผักอีตู่ไทย หรือใบกะเพรานี่ครับ ครับ บรรยากาศ นอนนา บรรยากาศ กลางวัน ร้อนๆ เบิ่งครับบรรยากาศ อื้อ เป็นจั่งใดเสือ ซดเบิ่ง คือบ่หัวงึกๆ บ่แม่นปวก
มาทาน
น่าทานบ่ <laughs> ครับผมบ่มีหยังหลายครับคลิปนี้
เอ้ยอย่าบ้างเลย
ต้มไก่
ขั้นขั้น ขั้น
ต้มไก่ นอนเฝ้าไอ้นั่งเฝ้างัว แก้
วันหวังเลย
เจอกันใหม่ครับฝากไว้คันไผมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตาม
เข้า เขาหลับ
เป็นกำลังใจให้กัน
อยากเจอเล็กไม่เสื่อมมีที่มันก็ค่อย
เจอกันใหม่ครับ
เขาบ่ได้เอิ้นเชื่อมหรอกเขาเอิ้นแต้ม
สวัสดีครับ อืม